ที่รัก หิวเหรอ ถามจริงแดกแบบหมามองค้อนอะปกติหมามันจะแบบเหลือปลาหมึกสักชิ้นหนึ่ง
เอ้าที่
สมมติเป็นไก่อย่างเงี้ยหัวข้อหางข้อยังจะเหลืออยู่
เอ้าเหลือขิงข่าตะไคร้ให้หมาแดก
เหรอหมาแบบสายแบบว่าชีวจิตเหรอสุขภาพ
ดีแค่ไหนไม่แดกตะเกียบก็ด้วยเนี่ย
โอ้โหนั่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแถวบ้านเรียกดิฟรถ สุดคอเลยเนี่ย
สุดคอดิ
ไอ้เชี่ย
ไม่สวยแต่ลึกเอ้ยคำนี้ได้
เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดคอเหรอ
ใช่ลึกโอ้โห
โอ
ไป้คุณพี่มาเลยมานี่
ไว้คิดถึง ข้าว เงี้ยเหรอ
ร้านเขาดีนะ
เอาจริงนะคำถามเกิดในหัวผมมากมายเลยว่าคำถามแรกเลยนะทำไมถึงเลือกที่นี่
ว่า
ทำไมรายการเราถึงได้เอมบ s ซีมา
ตอนกูเดินเข้ามาน่ะกูคิดแล้วว่า
ใช่
ให้ลูกค้าเขาทั้งร้านออกไปก่อนได้ไหม
คือ ที่เรานั่งคุยกันตรงนี้ข้างหลังก็คือคุณแม่คุณพ่อ
จริง
แล้วเดี๋ยวเราก็คือรายการเราก็ มึงเข้าใจปะมันไม่เหมาะสมแต่รายการเราดูว่าไปนะอาจารย์เปิดนักเรียนดูนะ
นี่เรื่องอะไร LGBT
ไม่เรื่องนี้แน่ เพศศึกษาเลย
คนชอบรายการนี้มากนะ
เฮ้ยมัน
หลายๆคนที่ทักมาซื้อกูแล้วนะ
ซื้อบริการเหรอ
ผมคิดว่าเป็นกะหรี่จริงๆ
ไม่อ่ะเราพูดไปเลยเวลาเป็นไหม
เป็น
ใช่ไงแต่ว่าเพื่อนกันมันซื้อไม่ได้ไงเดี๋ยวมันมองหน้ากันไม่ติด
มึงซื้อใครอ่ะ
ไม่เคยซื้อเลยว่าสร้าง ทุกวันนี้กูเป็นคนดีแล้วกูปฏิญาณตัวแล้วกูจะล้างมือในอ่างทองคำ
บอกใคร
บอกตัวกูเอง
มีใครรอเปล่ามีใครรอจะได้ยินเปล่าเฮ้ยดีมากเก็บไปถึงเทปร้อยนี่วันนี้มานี่ก็คือแขกหรูไหม
ไม่มี โสด มีการศึกษาที่ดี
แต่มึงกับกูไม่มีเหรอ
นั่นคือปัญหานอกจากไม่มีการศึกษาเราสองคือไม่มีมารยาทด้วย
ถูกต้อง
กูบอกเลย
ถูกต้อง
แล้ววันนี้เราอยู่ที่นี่มันต้องแบบเด็กที่มันแบบวัยรุ่นหน่อยรุ่นพี่แบบเฮ้ยแบบโซตาหน่อยซ่อมหน่อยเรียกมาซ่อมหน่อยเคยโดนซ่อมปะ
เคย
แบบไม่ดีแล้วซ่อมใหม่อะไรเงี้ย
มันก็หลายทีอะแต่ว่ากูดีมาก
ไม่เชื่อ
มึงยังไม่ลองไง
กูดีมากกว่ามึงอีก
ลองดูป่ะ
เดี๋ยวกูเรียกคนมา confirm เลย
ใครอะ
เก็บ ไว้ ผมนี่งานละเมียดละไมฉะนั้นผมจะต้องสอนเด็กไอ้สองคนนี้ก่อนว่าการที่เราจะเป็นรุ่นพี่ที่ดีต้องรุ่นพี่วักไง
เวลาวักมึงวักไงวักอีนี้
อม
เฮ้ย
อมอมอมอีกรับตา อม
ทำไมโหดอ่ะ
ซ่อมไงซ่อมไง
รุ่นพี่วามซ้อมแรงอะไรอ่ะ
ซ่อมไง น้ำแข็ง
อ๋อ
ลงโทษโดยการอมน้ำแข็งไง
โอ้ยทุกคนน้ำขลำ
โอ้กูบิดออกไปน้ำแข็งอะจบสวยแล้วโอ้ยกลับมาน้ำขลับอย่างเงี้ย
กูเช็ดแว่นแป๊บ
ไอ้โอ้โหโนโชว์นม นี่เดี๋ยวนี้แต่งตัวนี่
ก็เห็นวันนี้เด็กนมเหี้ยไม่มีอะไรเลยนี่
ไอ้บอสถือกล้องอยู่ เมื่อกี้ไอ้บอสบอกไม่ใช่นะโอ้พี่บาปีนโคตรเก่าเลย มึงโชว์นมให้ตากล้องดูไม่ได้ไม่เอา
เรื่องของกูนมกูไอ้สัตว์มึงไม่มีสิทธิ์ยุ่ง
อม มาอมไปเร็ว
ไปเร็วเจอเขาเจอเด็กหน่อยเร็ว
ไปเร็ว
ปรบมือทำนี่อะไรอ่ะ
ดีใจไงเจอเพื่อนไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ยก็ตบมือเดี๋ยว speed ไงเดี๋ยวกล้องมันจะได้ sync ได้ไงเสียงไง
รู้แล้วไง
อยู่ร้านอะไร
ออเดอร์
อะไรนะ
ออเดอร์
โอ้ทั้งวันเลยนะอย่างเงี้ยไม่คลายเลยนะ
อินเตอร์ไง
เอาเหรอ
ออเดอร์
เอาเหรอกลัวไหมกูถามจริง
น้อง น้องอุ้ยตายแล้วหน้าตาดีจังเลยอ่ะโอ้ยตายแล้วกริ๊ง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 
โอ้ย เฮ้ย นั่นแน่ ระวังนะ ไม่ใช่แค่กระนะเข้าไปทั้งตัวเลยนะมึงพุ่งเหลาเข้าไปเลยนะหายเข้าไปเลยนะให้แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับมิกครับ
อายุเท่าไหร่ครับมิก
22ครับ
ตอนนี้เรียนที่
คณะสถาปัตย์จุฬาครับ
ปีสุดท้ายแล้ว
ปี5ปีสุดท้ายครับผม
อ๋อสถาปัตย์เรียน5 ปี
ใช่ครับ
ทำไมเรียน5 ปีอะ
เรื่องของกู
ครับขอบคุณครับ ทำไมเรียนต้องเรียน5 ปี
เหมือนจริงหลักสูตรมันจะยาวกว่าครับแล้วปีสุดท้ายจะเป็นทำวิทยานิพนธ์
อย่างเดียวเลยเหรอก็คือจบไปก็คือเขากล่าวว่าเราวาดแบบเขียนอาคารได้เลยทุกอย่าง
ครับ ได้ครับ
เราชื่ออะไรสิ
ครับสวัสดีครับชื่อเอิร์ธครับ
อายุ
22ครับ
เท่ากันเลยแล้ว
ก็คือสองคนนี้เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันครับ
มหาลัยเดียวกันไหม
มาอะไรเดียวกันครับหน้าเดียวกัน
คือเป็นเพื่อนสนิทกันมิกกับเอิร์ธเป็นเพื่อนมากี่ปีละ
10 ปีครับ
10 ปีนี่ตั้งแต่ม.อะไร
ม .1 ม.1 ครับ
แล้วโรงเรียนตอนม.ต้นเรียนที่ไหนลูก
เซคาเบียนครับ
อ๋อเซนแกบเบล
อ๋อ เฮ้ยที่ไหนนะ
เซนแกบเบล
กูว่าข้ามเรื่องชื่อโรงเรียนดีกว่า แล้วเป็นเพื่อนแต่ว่าอยู่คนละห้องตอนม.ปลาย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ยังสนิทกันแล้วพอขึ้นมหาลัยก็เสือกสอบติดที่เดียวกันอีก
ใช่ครับ
หรือว่าจูงมือกันว่าเอ้ยกูกับมึงไปด้วยกัน
เจอกัน
ไม่ตอนแรก
ตลอดเลยเว้ย
เข้าวะ
ไม่ครับตอนแรกมัน
เคยกันไหม
เฮ้ย
ไม่
ทำไมวันนี้มันโหดจังวะ
เคยนะพี่ผมว่าไม่เคย
ไม่รู้ก็มันเริ่มถามมาด้วยนะ
ผมว่าไม่เคยนะ
กูเริ่ม สงสัยละ
เห็นเขาไปด้วยกันตลอดไง
ก็มึงไปด้วยกันตลอดไงกูจะเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยเตะบอลแล้วแบบไอ้มิกล้มไงเดินไปเฮ้ยนาย
โอ้โห
จังหวะมันเพิร์จังหวะมันเพิร์ไง
จริงเหรอกู ดูบ่อยเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเลย
เคยมีแฟนไหมเคยมีแฟนบ้าง
มีแต่คนคุยครับไม่เคยมีแฟน
มิกเหมือนกันครับคล้ายๆกัน
มีก็คือคุยอย่างเดียวเหรอ
เฮีย
ไม่เคยมีแฟนไม่เคยมี
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
ไม่ของคนนี้เขาเคยคุยแค่2 เดือน
ไม่เดี๋ยวก่อนไม่เคยมีแฟนแล้วเคยแบบสปาโก้ไหม
อะไรครับ
แบบสปาโก้อะ
โซโก้
สปาโก้อะ
อ๋อไม่เคย
ไม่เคยสปาโก้เลยเหรอ
ไม่เคย
เฮ้ยบริสุทธิ์เหรอ
เฮ้ยทำไมเราเฮ้ยทำไมเรา
เฮ้ยทำไมเล่า
งงนะ แบลคำถามคือแบลทำเหี้ยอะไร ทำไมเล่า
ทำไมเล่า
ไม่เราไม่ใช่แค่คนเดียวนะทั้งคู
มึงด้วยเหร่อ
ฮะ
จริงเหรอแล้วเราเคยคุยกันไหมเฮ้ยมึงกับกูทำไมไม่มีใค
ไอ้เหี้ย
ไม่เวลาคุยกับเพื่อนมันจะตลกครับเพื่อนก็จะแบบล้อ
รสักทีวะอะไรอย่างเงี้ย
รอว่าอะไรอ่ะ
ไอ้เต้า
ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้
ไอ้เต้าซิง
ไม่ได้ใช้
อ๋อไม่ได้ใช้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 
นี่ไง
น้องพูดจริงๆน้องพูด
บูลลี่เหรอ
ไม่พี่คุยกันหมดครับในกลุ่มคืออย่างเงี้ยคือรู้หมด
จริงๆ
ใช่ฮะ
ทุกคน
ไอ้เหี้ยเพื่อนบูลลี่เหรอ
เออพวกบุรีหยุดใช้บ้างนะใช้บ้างนะ
สัตว์ไอ้เต้า
ใช้บ้าง
บูลลี่เหรอไหนรอมันหน่อยรอมันกลับรอมันกลับ
เล่นบ้าเลยเล่นบ้า
มึงล้อมันกลับ
ไม่เอา
โอ๊ย
คนที่เขาโตแล้วเขาไม่พูดอะไรแบบนี้หรอก
โอ้ หยุดใช้บ้างนะหยุดใช้บ้างนะ
อีโบอีโบอีโบ
โอ๊ยมึงบูลลี่เหรอ
ไม่ได้เหรอตาโบ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นสองคนหน้าตาดีนะ
เออ
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงเป็นคนหล่อนะตอนอยู่ในมหาลัยไม่มีแบบจีบแบบคือแบบ
มันต้องมีผู้หญิงมาชอบบ้างดิวะเนาะ
มันมีผู้หญิงมาชอบแต่มันคุยไม่เป็น
ทำไมอ่ะมึงคุยเวลามึงคุยฮัลโหล
แม่
ทำไมอ่ะเป็นภาพยา
คุยไม่เป็นคืออะไรอ่ะ
มันก็ไม่ได้เชิงคุยมันก็แบบว่าคุยแล้วมันก็ไม่ได้ไม่คลิกมั้งครับ
จีบเป็นไหมจีบเป็นไหม
โอ้ยยากเลยพี่
จีบยาก
เที่ยวคืนป่ะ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 
ไม่เที่ยวไม่เที่ยว
ไม่แล้วที่คุย2 เดือนนี่คือคุยแล้วทำไม
ไม่มันเหมือนคือเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปจีบหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าแบบคุยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ก็น่ารักเลยก็คุยลองคุยดู
ครับแต่ว่าถึงจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเออไม่อะเราก็
ทำไมอ่ะทำไมไอ้จุดที่มันแบบจะ
เออว่ะ
turn ไปกว่านี้ไม่ได้แล้วมันต้องเลิกคุยเพราะว่า
เพราะไม
ไม่โดน่
คลิกมั้งเออผมว่าอาจจะเป็นประมาณนั้น
ไม่เคยมีความรู้สึกแบบอยากแบบลองไปก่อนไหมแล้วก็เดี๋ยวโดนไม่โดนว่ากันอะไรเงี้ย
เออแบบลองสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมี moment บ้างอะไรเงี้ย
เออแบบแวบๆแบบเอออยากลองดู
แบบแล้วก็ไม่ได้ไปอะไรต่อ
อะไรอย่างเอิร์ธอะแค่คุยอย่างเดียวจีบอย่างเดียวเหรอหรือว่าแบบ
จีบแบบเออ
ก็มีคุยแต่ว่ามันเคยแบบมีคนคุยนานก็ประมาณแบบ6 เดือนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็
อุ้ยยังไม่คบกันอีกเหรอคุยกัน6 เดือน
ไม่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ระหว่าง6 เดือนนี่มันคุยยังไงวะไปกินข้าวดูหนังไหม
ใช่กินข้าวดูหนังปกติแต่แบบไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวเลย
เฮ้ย โอ้กูว่าละ
หรอ
ผู้หญิงเขาหล่อแต่มึงไม่พูดแน่เลยอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ ไม่มีจับมือบ้างเหรอแบบ
มึงไม่แตะไม่อยากแตะตัวเขาเหรอเขาเป็นกากหรือเขาเป็นอะไร <laughs> ไม่ไปดูหนังเนี่ยมันก็ต้องมีแบบอยู่ใกล้กันอย่างน้อยอะอย่างนี่ไม่ได้ว่านะน้องๆแต่ละคนไม่ต้องมาทำตามกูก็ได้แต่หมายถึงว่าอยู่ใกล้ๆอ่ะมันต้องเธอจับมือกันหน่อยจับมืออย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มี
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มันชอบมากๆมันก็เลยแบบ
โอเคเข้าใจแล้วคำนี้ชอบมากชอบมากๆเลยเกรงใจว่าถ้าเกิดเราทำอะไรพลาดไปเขาจะไม่ชอบเรา
เออ อ่าอ่าอ่า
ไม่แต่6 เดือนแล้วนี้คือการจับมือถือแขนหรือว่าการถูกเนื้อต้องตัวกันอันนี้ไม่ได้พูดถึงเซ็กส์นะแยกไปก่อนนะคือการจับมือถือแขนหรือว่าอ่ะกินข้าวดูหอมกงหอมแก้มมัน
เออเออ เออ
6 เดือนแล้วมันโอเค
เออมีการแบบจูงมือข้ามถนนมั่งอะไรมั่งมีไหม
เออ
ไม่มี
โอ้กูรู้แล้วผู้หญิงไปเพราะอะไรเขาคิดว่ามึงไม่ได้อะไรกับกูอ่ะไม่ได้ชอบกูอ่ะไม่หลงไหลในตัวกูอย่างนี้ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า
ไม่แน่ ไม่มี passion ในตัวกูอะไรอย่างนี้
เอออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาบอกว่าเหมือนแบบผมไม่เป็นตัวเองมั้งอะเวลาอยู่กับเขา
เฉื่อยไปนิ่งไป
ใช่ใช่นิ่งไป
แล้วตัวเองจริงๆตัวเองเป็นไงคือสมมติเจอผู้หญิงโจกกันมาเลยป่ะนี่ไงเธอ
ไม่
เป็นตัวเองไง
ไม่ถ้าอยู่กับเพื่อนมันก็จะตลกแบบตลกโปกฮาไปเรื่อย
อ่
แต่พอ
เปื่อย
า
อยู่กับเขาก็จะนิ่งๆ
อ่ะ
อ่า
กูเคยเจอแบบนี้ที่แบบว่าสมมติอยู่กับเพื่อนอ่ะกูก็เห็นมึงเฮฮาอยู่กับเพื่อนแต่พออยู่กูตัวเกรงอ่ะแบบ
ใช่ใช่ อ่าอันนั้น
ทำอะไรไม่ถูก
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่กูเป็นคืออยู่กับเพื่อนอะตลกแต่พอกูเจอผู้หญิงชอบมากๆมึงก็ดูอาการกูดิ
อ่ะ เออ
กูแบบไม่ได้เลยแบบ
ก็เขาอาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วแต่ว่าผู้หญิงอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าอ่ะมึงไม่เห็นทำอะไรกูเลยคือแบบไม่ใช่
ใช่ อันนั้นมึงอันนั้นมึง อันนั้นมึงอันนั้นมึง
<laughs> ไม่เห็นทำอะไรกูเลยแบบว่าไม่เห็นจับมือกูเลยไม่เห็นอยากสัมผัสกูเลยหรือ
เคยมีไหมแบบอยู่บ้านแบบผัวเปิดประตูเข้ามาแล้วนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วผัวเดินเลี้ยวเข้าห้องน้ำไปเลยมีป่ะ
บ่อยไป
เหรอ
เออ
เอ้า นี่ร้อนเหรอ นั่งผึ่งเลยเดี๋ยวเราเร่งแอร์ให้นะแป๊บนึงแสดงว่าไม่เคยมีแฟน
เคย virgin แล้วแซวกันเองปะ
Virgin
กันเองก็ไม่แซวพี่เพราะว่า
เพราะว่ากูรู้มึงมึงรู้กูแต่คนอื่นเราจะโดนคนอื่น
อ่าใช่ครับ
โอ้โหแสดงว่านี่คือปลายยังไม่เปิดเลยนะโอ้โหกูบอกเลยนะจังหวะแรกเนี่ยกูบอกเลยจังหวะแรกกึดคือตอน2-1ขาดอะ กึด
นี่มึงไม่ฟังสำเนียงน้องกึด
กึด โอ้ย
อ๋อมันเพศศึกษาเพศศึกษา
ผู้ชายอันนี้มันเป็นความรู้มันไม่ใช่เรื่องผิดกูครั้งแรกอะกึดกูดึงมาเลือดเลือดกูขาดแล้ว
เหรอ
กูขาดแล้ว โอ้โห กูขาดแล้วเลือดเต็มมือเลยเลือดเต็มมือเลย
มึงเหมือนเด็กอ้วนที่แบบไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรอ่ะ
เหรอ ทำไมเล่า
ต่อไปครับสเปค
เรื่องสเปคไอ้ไว้ก่อนมา
ผู้หญิงตัวสูงนะพี่
สัก
165
ขึ้นไป
เพราะเขาสูงมาก
มึงสูงอะไรมึงสูงอะไร
เออยืนดิ
182
ยืนหน่อยยืนหน่อย
เฮ้ยสูงว่ะโอ้สูงจริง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 
เออว่ะ
รูปร่างหน้าตาล่ะมีไหมที่ชอบแบบ type เราอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเลยยกตัวอย่างได้เลยแบบสมมติดาราคนหนึ่ง
สมมติชอบดารา
ซูจีอะพี่รู้จักไหมบากาบอลพี่
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคคิ้วคิ้วหน่อยนะ
เราสายเกาหลีสายแบบ
หน้าบาง
บุคลิกล่ะ
ตลกตลกพี่
ๆตลกตลก
คือชอบผู้หญิงแบบโกโก้
ใช่ได้
ตลกตลกน่ารักน่ารัก
ครับ
ก็สาย
ก็สไตล์เกาหลีนะ เกาหลี
แก่กว่าเด็กกว่าล่ะได้ไหม
ไม่เกินสัก2 ปี
นางชอบผมสั้น
ผมสั้นสูง165ขึ้นไปแก่เด็กกว่าไม่เกิน2ปี
โอเคต่อที่มิก
ผมชอบผู้หญิงน่ารักครับน่ารักแบบหน้าตาไม่ใช่สวยคมอะไรเงี้ย
จิ้มลิ้มจิ้มลิ้มคิ้วคิ้ว
หมวยหมวยหรอ
เต้ยเต้ยจรินเต้ยจริน
เออผมชอบเต้ยพี่เต้ยจริน
อ่า
น่ารักนี่คือในที่นี้คือบุคลิกถูกไหม
ทั้งหมดเลยครับแบบ
หน้าตาด้วย
หน้าตาถ้าหน้าตาน่ารักนี่มันก็
ก็ดีนะ
ดีก็ดีครับ
เข้าใจครับ
เออเออมัน
นางบอกว่าชอบผู้หญิงแบบแต่งตัวเท
ลุยลุยหน่อย
เออเท่ๆอ่ะ
่
ลุยลุยหน่อย
เท่ๆลุยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อายุล่ะ
+2 +3ได้ -2 -3ได้
ข้อดีข้อเสียมิกก่อนเอาข้อดีอย่างแรกคือหน้าตาดี
เออน่าจะดี
หน้าตาดี
ข้อดีผมว่าผมคุยเก่งนะถ้าแบบสนิทใจผมว่าผมคุยเก่งผมว่าผมสามารถทำให้บทสนทนามันยาวกว่าเดิมได้เลย
ไม่ถามคำตอบคำ
ใช่
ใจเย็นไหม
ผมว่าผมไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน
เก็บเงินเก่งไหม
ไม่ได้ใช้เงินเยอะ
ไม่ใช่คนใช้เงินเยอะอยู่แล้ว
ไม่ให้คนใช้เงินเยอะ
ไม่เจ้าชู้เพราะถ้าเจ้าชู้อ่ะก็คงคุยด่าแล้วล่ะหน้าตาแบบเนี้ย
ก็จริงก็จริง
แล้วก็ว่าก็ง่ายๆครับหมายถึงว่ากินอะไรก็ได้
ก็คือผู้ชายแบบผู้ชายสัสๆอ่ะผู้ชายชิบหายเลยอ่ะ
ได้ ประมาณนั้นครับ
อ่ะข้อดี
ผมว่าก็ถ้าสมมติผมสนิทกับแบบรู้สึกว่าอยากคุยกับเขาแล้วแบบก็คุยได้แบบต่อบทสนทนาได้เรื่อยๆไม่ได้แบบคุยคำแต่ว่ามันต้องสนิทก่อน
ข้อดีข้อดีอีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ ผู้หญิงเนี่ยตอนเนี้ยเขาจะแบบกรี๊ดพระเอกซีรีส์เกาหลีนู่นนี่เขาจะต้องแบบเป็นเพื่อนที่ดีได้อะหมายถึงว่าเธอดูไปเลยเธอกรี๊ดไปเลยเพราะฉันก็ชอบนี่เหมือนกัน
คือไม่เขาเรียกอะไรไม่ปิดกั้น
ผมว่าเป็นคนโรแมนติก
อะไรที่ทำให้เราคิดว่าเราเป็นคนโรแมนติกยังไงฝนตกก็เดินแบบกางร่มไปด้วยกัน
อ่ะก็มี
ก็เขาดูซีรีส์เกาหลีอะ
ๆก็ยอนบินอ่ะมึงเข้าใจปะ
อารมณ์ร้อนไหม
ถ้าเมาหนักเลย
อย่างเช่น
เมาเหล้าด้วยไม่ใช่เมาเบียร์
เมาเหล้าอารมณ์ร้อน
ฮะ
ฮะ คืออะไร
เมาเบียร์ไม่อารมณ์ร้อน
เขาไม่ถูกกับเหล้า
คือยังไงมันอาการมันต่างกันเหรอ
กามต่าง
ยังไงอะยังไงอะ
แย่
จะต่อย
จริงเหรอ
มันต่อยกลวยอ่ะ
กลวยถนนนะหรือต่อยกลวยตัวเอง
ไม่ต่อยกลวยตัวเองพี่เจ็บ
อ๋อ
ต่อยกลวยทำไมอ่ะ
ทุบกลวยตัวเอง
ตอนนั้นไปต่อยรถคนอื่นแล้วเพื่อนบอกให้ไปต่อยกลวยแทนดีกว่าเพราะต่อยรถคนอื่นเดี๋ยวมันเสียตังค์แล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
เลยไม่ค่อยกินเหล้าพี่กินแต่เบียร์อย่างเดียว
เออ เออเออดีละดีละ
ไม่ใช่ไม่ค่อยกินเหล้าเลิกกินเหล้าไปเลย
ไม่ใช่ไม่
นะเชื่อพี่แต่ว่ากินเบียร์ก็จะเมาอีกอาการหนึ่ง
กินเบียร์จะปกติ
เฉยๆ
ก็เมาแล้วก็อ้วกนอนปกติ
แล้วมีข้อดีอะไรอีกหล่ออีกอย่างหนึ่งนี่หล่อหน้าตาดีเลย
อืม สูงหุ่นดี
หน้าตาดีสูงหุ่นดีด้วย
อืม
นี่ข้อเสีย
ขี้หึงพี่
ขี้หึงขี้หึงนี่ประมาณไหน
จะขี้หึงเรื่องแบบกรี๊ดคนนู้นที่แบบไม่ใช่ดาราอะไรเงี้ยกรี๊ดแบบ
อ๋อโอเค
กรี๊ดแบบ
สมมติว่ากรีดดาราเกาหลีกรีดดาราไทยกรีดนักร้องไม่เป็นไรแต่ถ้าแบบรุ่นพี่คนนั้นแบบ
ปกติ เอ
มึงฟูเลยอ่ะเห็นแล้วฟูเลยอ่ะ
ออะไรนั้นพี่
อะไรฟู
ครับ
ไม่และคือตบเลยปะตบเลยปะ
ไว้จะ เดี๋ยวไม่สับคอแบบในหนังอ่ะ
ไม่แล้วถ้าเจออย่างเงี้ยทำไงโอ้
ไม่เคยดูหนังแรมโบ้ไอ้เหี้ย
ไม่ผมก็แค่ผมก็แค่แบบหึงแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรแต่แบบเขาเหมือน
หึง อ่า
งอนใช่พี่
หึงแล้วก็เลยหึง
ไม่ข้อเสียคือขี้น้อยใจแล้วก็เป็นคนเก็บถูกไหมไม่ค่อยพูดเห็นอาการแล้วแหละเห็นว่าแต่ไม่พูด
ใช่
ไม่พูด
เก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวระเบิดทีเดียวตอนแดกเหล้าสัตว์
เป็นอย่างนั้นเลย
วันนั้นมึงมองใคร กูถามว่ามึงมองใคร
เนี่ยไปคุยกับกรวยไป
มึงเดี๋ยวมึงไปวอร์มรอกูหน้าร้าน มึงไปอบอุ่นร่างกายรอกู
ไม่ได้เดี๋ยวคนกลัว
หยอก หยอกอยากให้รายการสนุก entertain กอง
ถ้าเป็น
มิกมา
ครับผมติดเพื่อนมากครับ
กี่เท่าไหร่บ้างคนละเท่าไหร่
ไม่ได้ติดนี่
อ๋อ
เยอะเลยครับติดเพื่อนครับอยู่กับเพื่อนตลอดเวลา
มีข้อเสียอะไรมีข้อเสียอะไรอีก
ผมว่าผมคิดมากเป็นคนคิดมาก
จริงจังเกิน
กับ
กับ
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ด้วยครับงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงจัง
คือข้อเสียของทั้งสองคนที่เห็นได้วันนี้เราคุยกันคือเข้าถึงยากเริ่มต้นไม่เป็น
อืม เออถูก
ไม่รู้วิธีการ approach ผู้หญิง
เพราะฉะนั้นผู้หญิงเข้ามาต้องเข้าง่าย
เราเข้าง่ายไหม ตอนแรกมันจะไม่เล่นนะแต่หันไปเห็นมันอมยิ้มมุมปากอ่ะ
เนี่ยมึงไม่ยอมจบกันสักทีเนี่ย
ไม่ใช่ มันรู้พอมันพูดเข้าง่ายปุ๊บแล้วมันหันมาหากูอย่างเงี้ยมันหันมาหากูแล้วมันยิ้มธุรกิจอ่ะแบบ
ยิ้มธุรกิจ
แล้วถ้าอยากเจออ่ะ
อ๋อแล้วก็อีกอย่างนึง ซิงด้วยนะ
เออถูก
กูบอกนะมึงเปิดจุกนะ
ถูก ถูก ไม่เดี๋ยวถามก่อนแล้วไปเที่ยวอ่ะสมมติเขาอยากจะไปเจออ่ะเออ
แล้ว hang out แล้ว hang out ที่ไหนบ้างโอ้แดกเบียร์
จริงก็กินแถวจุฬาครับ
มันเป็นร้านที่คนอื่นเข้าไปได้ป่าวะ
มีชื่อร้านไหมมีชื่อร้านไหม
มันได้พี่แต่มันเป็นแบบเหมือนร้านแบบขายส่งพี่ขายเบียร์ส่งอ่ะ
มันไม่ใช่ร้านเบียร์ครับ
คือมึงเข้าใจเด็กมอปะที่แบบนั่งอยู่ข้างๆร้านขายของชำ
มันเป็นร้านขายของ
อ่ะร้านขาย
อ่ะ
ร้านขายของชำอะพี่
ของชำ
ผมว่าคือเขาไม่
โอ้แล้วถ้าผู้หญิงสวยๆจะเดินเข้าไปก็งงเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ไอสัตว์เดินไปไอ้ยกเบียร์มาลังหนึ่งวางเอาเถอะ
<laughs> แล้วเที่ยวที่ไหนอ่ะแบบห้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
กลางวันอะไรเงี้ยพวกมึงไปไหนกันบ้าง
เพราะผมดูหนังพารากอนนะพี่
ก็เดินแถวพารากอนเดินแถวเราล่ะ
อ่า อ่า
คือจริงผมไม่ชอบเดินห้างครับแต่ว่าเดินได้พารากอนนี้ก็เดินครับ
เห็นบอกว่าชอบไปถ่ายรูปนี่จะชอบไปถ่ายรูปที่ไหนอ่ะแบบมี
แถวไหนแถวไหนแถวไหน
จริงๆมันไม่ใช่ไปถ่ายรูปครับมันคือไปเดินเล่นเฉยๆแบบบางวันก็พกกล้องไปด้วยเฉยๆ
ที่ประจำไหม
snap ไปเล่นๆเลยอย่างงี้
อะไรเงี้ยครับ
อ้ ขอบคุณ วันนี้
ขอบคุณสถานที่ครับออเดร
ขอบคุณครับ ใช่
สาขา Central Embassy ครับ
ครับผม
จริงๆร้านนี้คือเขาอยู่มา9ปีนะเขาเพิ่งเมื่อกี้ก็มีป้าย
ใช่อาหารอร่อยมาก
anniversary 9ปีนะ
คือกูจะบอกอาหารอร่อยมากแตงโมปั่นยังอร่อยเลยงงมากเลยเนี่ย
อร่อยมาก จริงเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปก่อนเปิดวาร์ปก่อนเปิดวาร์ปก่อน IG
อ๋อ IG ครับมิกเกียวครับ MICKKLEAW
โอเค Facebook เลยไหม
ครับ Facebook ก็มิกเกียวปฏินนท์ครับ
โอเค
IG อาริอัชครับ ari.uch ครับ Facebook อาริทัศน์ arituch ครับ
โอเค
เปิดนะปลดล็อกไว้
เปิดล็อกนะเปิดล็อกนะเรามึงรอถาโถมเลยเพราะมึงไอ้ที่มึงสองคนหล่อด้วยมึงบอกตัวเองก็บอกใน target เลย
เออ ใช่จริงถูกต้อง อ่ะสุดท้ายนิดนึง
สุดท้ายอ่ะจีบผมหน่อยผมอ่อยไม่เป็นครับ
จีบผมหน่อยผมว่าไม่เป็นครับ
จีบผมหน่อยอ่อยไม่เป็นครับ
จีบผมหน่อยผมอ่อยไม่เป็น
สงสารมันเลยอ่ะมันท่าเดียวแล้วอยู่ยาวแล้วขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอให้มีแฟนเร็วๆขอให้มีแฟน
มากครับ